สวัสดีครับ อ่าวันนี้รถผมเพิ่งซ่อมเสร็จ ปั๊มพัง นิ้วสึก เพจสึก บล็อกก็สึก อ่า แต่แรงมันตกอยู่ ตอนนี้แรงมันตก เพราะว่าช่างบอกซีนอย ซีนอยพัง อ่า จะมาเช็คว่า เราจะรู้ได้ไงว่าแรงเรายังตกอยู่ อ่ะ มา มาเช็คกัน กดสี่ครั้งไว้ หนึ่ง สอง ใช้สองมือ อ่า เราเข้าไป กำลังตรวจสอบ เราจะเลื่อนดูเฉพาะแรงดันปั๊มหน้ากับปั๊มหลังนะ เลื่อนลงมา โอเค ปั๊มหน้า เลื่อนลงมา ปั๊มหลัง เลื่อนลงมาตัวยก เลื่อนลงมาอาร์มเข้า อ่า บุ้งกีเข้า อ่า เทออก โอเค มาแล้ว อันนี้ อ่า เพื่อนๆทุกคนอยากจะรู้ว่าแรงดันปกติของ รถรุ่นแปดเนี่ย แรงดันของปั๊มหน้าเนี่ยนี่นะ ปั๊มลูกหน้า มันเท่าไหร่ แต่ส่วนมากปั๊มลูกหน้าลูกหลัง สเต็ปของมันต้องเท่ากัน เดี๋ยวนะ อ่า คือรอบเครื่องเต็ม เต็มที่เลย อ่า มันจะขึ้นเท่าไหร่ นะครับ มันขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า คือปั๊มหน้า เนี่ย ปั๊มหน้า ปั๊มหลัง ปั๊มหน้า ปั๊มหลังจะต้องขึ้นพร้อมกัน เท่ากัน นี่เท่ากับว่ายังไม่ได้ครับ ยังตกอยู่หน่อย เพราะว่าสเปคของมันต้อง สามสิบห้าจุด สามสิบจุดห้า อ่า สเปคของมัน ถ้าแบบเต็ม speed ของมัน เอาลองมาดู ตัวยกนะ ตัวยกขึ้นเท่าไหร่ อ่า ตัวยกก็ยัง ยังไม่ถึงครับ สองจุด เก้าหก อ่า ดูอาร์มเข้า อาร์มเข้า สองจุด เก้าเหมือนกัน อาร์มเข้า สเปคยังไม่ครบครับ แรงดันยังไม่ไม่ไม่ถึง ต้อง รู้สึกว่าช่างบอก solenoid เสียอยู่ต้องเอา solenoid มาใส่ข้างปั๊มอะ ข้างปั๊มตัวใหญ่ปั๊มหลัก สามตัว แรงก็จะมาเหมือนเดิม โอเคนะครับสำหรับ พนักงานขับรถแมคโครทุกคนก็ มีอะไรพอบอกได้ก็บอกกันครับ สวัสดีครับ